ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
สถาน เวลาผ่านบ่ทันหาย หักสลายมาไล่สูญได้มุนพัง ได้มุนพัง หักสลายมาไล่สูญได้มุนพัง น้ำตา ย้อย
ได้มุนพังบอก ได้มุนพัง
หักมาพังยังจำได้เฮานั่งให้ใส่สงกรานต์ เจ็บหัวใจจนสะท้าน เวลาผ่านบ่ทัน ครับ ครับ
กว่าจะเป็นเพลงได้นะคะทุกคน แต่ละก่อนแต่ละเพลง ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนในเด้อ
ครับ
สงกรานต์สังหารใจคำฮอตสุภเสกหรือว่าฮอตซีแสงทองนะคะ
หักมาพังยังจำได้เฮานั่งให้ใส่สงกรานต์ ละเจ็บหัวใจจนสะท้าน ละเจ็บหัวใจจนสะท้าน หากมาพังยังจำได้เฮานั่งให้ใส่สงกรานต์ ละเจ็บหัวใจจนสะท้าน เวลาผ่านบ่ทันหาย หักสลายมาไล่สูญได้มุนพัง น้ำตา ย้อย
สิได้อยู่บ่บัดนี้ เลิศ
เดี๋ยวเขาจะบอก
นะคะอาจารย์
นะเขาจะบอก อ่า จริงๆ การที่สี่การที่สี่เขี่ยวของพวกเขี่ยวนี่มันอยู่ที่ว่าไทยเหตุการณ์บ้านมาดี
ค่ะ
ไทยเหตุการณ์บ้านมาดีต้องเบิ่งพื้นก่อน
อันเฮ็ดมาดีอยู่บ่คะนี่
อ่าน้องมีพื้นฐานดี
ค่ะ
หนึ่งพื้นฐานเสียงเขาออกเต็มนะ การร้องเพลงเนี่ยมันมันอยู่มันบ่ได้อยู่ที่ว่าเสียงดีคือบ่ดี เพราะแต่ละคนเนี่ยมันบ่คือกัน ผู้ผู้ผู้ลางคนว่าเสียงผู้นี้ดีเสียงผู้นี้ดีแต่ผู้เสียงดีบัดบ่ดัง
ค่ะ
แต่ผู้เสียงบ่ดีบัดดังเพราะอีหยัง คำว่าเสียงดีน่ะ มันบ่ได้ใส่กับทุกคน
อืม
เขาเอิ้นว่าเสียงมีเสน่ห์ ผู้นี้มีเสียงมีเสน่ห์ผู้นี้มีเสียง
อืม
ฝาดผู้นี้มีเสียงแหบผู้นี้มีเสียงหองอันนั้นมันเป็นลักษณะของของของแต่ละคนทีเนี้ยจังจังน้องเนี่ยจังน้องเนี่ยเขาเป็นคนมีมีเสียงที่ออกเต็ม
เสียงทอง
อ่าเป็นเป็นคนออกเสียงได้เต็ม
เสียงเป็ดออกได้เลย
อ่าแต่ว่าถามว่าเสียงเขาดีบ่บ่ถึงกับดี
อืม
แต่แต่ว่ามันมีจุดที่สามารถพีคได้คือคือหมอลำเนี่ยบ่จำเป็นต้องเสียงดีนะหมอลำบ่จำเป็นต้องเสียงดีแต่ให้มีเสน่ห์
อืม
แล้วก็ให้มีเสียงที่ออกมาพุ่งให้เต็ม
ค่ะ
ให้มีออกลูกแหบนิดๆนะอย่าให้มันเป็นลื่นไหลคืออย่างลูกทุ่งถ้าเสียงแบบลูกทุ่งเนี่ยมาลำมันสิบ่ได้
อืม
สไตล์หมอลำมันมันมันจะเป็นเสียงสักๆแหบๆเป็นจังซั่นคนคนบ้านเฮาเป็นอันนั้น
คือหนู คือหนูนี่แหล้วลูกทุ่งจ้าไปบ่ได้เลยลูกทุ่งจ้าไปบ่ได้เลย
พอพอพอมาลำปุ๊บเนี่ยมันมันสิบ่เกาะมันบ่ติดเข้าใจว่าคือข้าวเหนียวข้าวเหนียวมันต้องเหนียวปั้นแล้วมันต้องเหนียวบ่มันปั้นแล้วมันซาคันข้าวเหนียวปั้นแล้วซานี่จังได๋ก็ปั้นบ่ติดเปรียบเสมือนการหมอลำเหมือนลำเนี่ยมันสิเสียงดีปานใดคันเป็นเสียงกลมๆม่นๆกิ้วๆเนี่ยมันลำแล้วมันบ่หาวมันมันบ่มันบ่ติดมันบ่แน่นเข้าใจว่าสังเกตเบิ่งหมอลำบ้านเฮามีเสียงแหบลำซิ่งลำกลอนที่แต่เสียงแหบนั่นล่ะคือคนอีสานเฮามัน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 ติดในมนต์เสน่ห์ของเสียงเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าเสียงของของน้องเขาเนี่ยมันมีมันมีกลิ่นอายความความเป็นลักษณะนั้นมันก็เลยมันก็เลยไปบดบังสิ่งที่แบบว่าสิ่งที่ว่าเสียงดีบ่เนี่ยว่าว่าเนี่ยมันมันมันสิไปบดหม่องนี้ได้อ่านั่นล่ะ
อืม อืม
บัดนี้มันพอแต่มันบดบังได้ปุ๊บสิ่งที่เขาสาดออกมาเนี่ยระวังอย่างหนึ่งคือคันเฮาสาดแห้งปุ๊บเฮาบ่มีการกัดบ่บ่มีการเขาเอิ้นว่าบ่มีการกำหนดสไตล์เสียงแล้วกำหนดเสียงเพดานเสียงน่ะมันสิแหบมันสิพากการร้องเพลงบ่นว่าสัตว์อย่างเดียวเด้บ่แมันแหกปากอย่างเดียวมันต้องมีการ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ